ครับ สวัสดีครับ บันทึกณวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กราบเรียนขออนุญาตนะครับ มาวันนี้เราก็จะมาหมุนเวียนสลับสับเปลี่ยนนะครับ มาบอกกล่าวเล่าถึง หรือที่เป็นการบอกกล่าวเล่าเรื่อง ที่มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับ พระครูพุทธรัตนาภรณ์นะครับ หรือที่ทราบกันดีโดยทั่วไปในนามของ หลวงพ่อแฉล้มอภิลาโสนะครับ วัดพุทธรัตนาราม บ้านรัตนะตำบลทับไทย อำเภอตาพระยา จังหวัดสระแก้วนะครับ พระเกจิคณาจารย์ที่เป็นดั่งช้างเผือกในป่าใหญ่ นะครับ มาถึงตอนนี้นะฮะ ก็ถือว่าเป็นตอนที่สี่นะครับ เป็นเรื่อง พุทธภูมิ ชีวิต นะครับ ชีวิต นะฮะ ใต้ ผ้ากาสาวพักตร์นะครับ ก็คือเป็นช่วงชีวิตที่ อยู่ใน เพศบรรพชิตนะครับ หลวงพ่อแฉล้มอภิลาโสเนี่ยนะครับ ก็คือได้ใช้ช่วง ชีวิตนะฮะในเพศฆราวาสนะครับ เพศฆราวาสก็ตั้งแต่ออกจากโรงเรียนมานะครับ หาอยู่หากินทำมาหากินตามภาษา นะครับ บ้านนอกคลองนา ถิ่น ธุรกันดารตามภาษาวัยรุ่นจนมาถึงนะฮะตามภาษาวัยรุ่นในชนบท นะฮะจนมาถึง นะครับ ระยะเวลาที่ สมควรนะครับ สมควรผ่านการเกณฑ์ทหารแล้วนะครับ นะครับ ผ่าน หน้าที่การงานนะฮะ จนนะฮะจน นะครับ เห็นสมควรนะครับ เห็นสมควรกับการระยะเวลา นะครับ ในชีวิตฆราวาส นะฮะ เห็นถึงทุกข์สุขความไม่แน่นอนนะฮะ การหมุนเวียนสลับสับเปลี่ยนในเรื่องมรสุมชีวิตการ ธรรม สังเวช เกิด วิจารณญาณในการที่เราจะต้องถึงเวลาที่เข้าอุปสมบทนะครับ ก็เมื่อ วันจันทร์ที่ สาม เมษายน ปีพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยสามสิบสอง นะครับ ณ พระสีมาวัดตาพระยา ตำบลตาพระยา นะครับ อำเภอตาพระยา จังหวัดปราจีนบุรี ในสมัยนั้นยังเป็นปราจีนบุรีนะฮะ ยังไม่แตกแยกออกมาเป็นสระแก้วนะครับ โดยมีพระครูประทีป ปัจจันตเขตนะครับ หรือที่ทราบกันดีโดยทั่วไปในนามของ หลวงพ่อเทียบพุทธสโลนะครับ นะครับ เจ้าคณะตำบลตาพระยานะครับ วัดตาพระยาเป็นพระอุปัชฌาย์นะครับ หลวงพ่อเทียบพุทธสโลนี่ก็ถือว่าเป็นพระเกจิคณาจารย์นะครับ หนึ่งในสิบหกองค์นะฮะ หนึ่งในสิบหกองค์ ถ้ามีเวลามีโอกาสผมจะได้นำ นะฮะ เรื่องราวของพระเกจิคณาจารย์นะฮะ เมือง สระแก้วนะครับ ที่เขามีการจัดลำดับกันเอาไว้มานำเสนอ นะครับ ก็หลวงพ่อเทียบพุทธสโลท่านเป็นนะฮะ นะครับเป็นพระอุปัชฌาย์นะครับ พระวินัยสิริมังคโลเป็นพระกรรมวาจารย์นะครับพระสมบัติจันทสุวรรณโนเป็นพระอนุสาวนาจารย์นะครับ นะครับก็ได้รับฉายาทางธรรมหรือฉายาทางมคธ นะครับว่าอภิลาโสแปลว่าผู้มีความยินดีนะครับหลังจากการอุปสมบทแล้วเนี่ยนะหลวงพ่อแฉล้มอภิลาโสก็ได้อยู่จำพรรษานะครับ นะครับที่วัดตาวาตาพยาเพื่อศึกษาเล่าเรียนนะฮะเพื่อศึกษาเล่าเรียนในพระธรรมวินัยในนวกภูมินะครับ นะฮะแล้วจากองค์อุปัชฌาย์อาจารย์นะครับรวมถึงการศึกษาเล่าเรียนในแผนกธรรม บาลีนะฮะก็สามารถสอบไล่ได้ตามลำดับต่อ นักธรรมชั้นตรีชั้นโทชั้นเอกนะครับในสำนักเรียนของวัดตาพยานะครับ ก็ถือว่าวัดตาพยาเนี่ยเป็นวัดใหญ่นะครับมีความสำคัญ นะฮะมีเรื่องราวอะไรต่างๆนะครับ อ่ะผมให้ดูภาพนะครับวัดตาพยานะครับวัดตาพยา นะครับรวมถึง ศาสนสถานนะครับที่ก็ถือว่าเป็นพิพิธภัณฑ์ นะครับของวัดตาพยานะครับ นะครับ ประมาณประมาณนะฮะหลังจากบวชอยู่นะจนพ้นวัยนักวกับภูมิจนถึงเจ็ดพรรษาก็ได้นะครับ เมื่อวันอังคารที่หนึ่งมิถุนายนปีพุทธศักราชสองพัน ห้าร้อยสี่สิบสองหลวงพ่อแฉล้มก็ได้ย้ายมาอยู่จำพรรษาที่วัดพุทธรัตนาราม นะครับบ้านรัตนาราม ตำบลทับไทยอำเภอตาพยานะครับ ตอนนั้นเป็นจังหวัดสระแก้วนะฮะ นะครับก็มาใน นะฮะมีเรื่องมีราวมีประเด็นนะฮะที่ท่านมาอยู่ช่วยปกครองคณะสงฆ์ นะครับสืบเนื่องต่อเนื่องมาจากนะองค์ครูบาอาจารย์เจ้าของท่าน นะครับก็ถือว่าการที่มาได้อยู่นะครับได้อยู่ที่อยู่จำพรรษาที่นะครับวัดพุทธรัตนารามเนี่ยนะฮะท่านก็มีได้มีโอกาสได้ศึกษาเพิ่มเติมนะครับ จากครูบาอาจารย์หลายท่านนะฮะก็ถือว่าท่านได้นำความรู้องค์ความรู้นะฮะองค์ภูมิธรรมนะฮะในการ ทั้ง วิปัสสนานะฮะทั้งคันธุระนะฮะทั้งทางด้านพระปริยัติธรรมเนี่ยมาสั่งสอนกุลบุตรกุลธิดา นะครับ มาให้การอบรมมาเป็นที่พึ่งมาเป็นศูนย์กลางจิตใจ หรือนะฮะแล้วก็ยังมาช่วยพัฒนาพัฒนาวัด นะครับให้มีความเจริญรุ่งเรืองดังที่เราเห็นได้ทุกอย่างทุกวันนี้ นะครับก็ถือว่าวัดพุทธรัตนารามเนี่ยนะฮะ นะครับ อยู่ใกล้ชิดติดกับชุมชนนะฮะชุมชนบ้านบ้านรัตนะนะครับก็ถือว่าจิตศรัทธา นะครับ ลูกหลานไทยบ้านนะลูกหลานไทยบ้านพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายเนี่ยเขามีศรัทธาดี นะครับอยู่ในพื้นที่นะฮะอยู่ในพื้นที่ มีศรัทธาดีมี นะครับ หลัก ยึดเหนี่ยวในการปฏิบัติธรรมนะครับเราเห็นได้จากนะฮะทุกวันพระนะครับทุกวันพระ นะฮะก็จะมีการอบรมสั่งสอนนะครับ ศรัทธาประชาชนก็มีการร่วมทำบุญนะครับอย่างกว้างขวางนะฮะต้องถือว่าอย่างกว้างขวางและอย่างเป็นที่จำนวนมากนะครับก็ถือว่าที่ตั้งนะที่ตั้งนะครับวัด นะครับวัด พุทธรัตนารามเนี่ยนะฮะก็อยู่ใกล้นะฮะอยู่ใกล้อยู่ใกล้ชิดติดนะฮะติดกันถึงจะคนละตำบลกันกันก็จริงกับวัดหนองติมนะฮะวัดหนองติม นะครับก็ถือว่าในครั้งคราวหน้าจะเป็นเรื่องราวที่เราจะพูดถึงอ่ะพูดถึงนะครับ นะเรื่องราวการศึกษาเล่าเรียนนะครับทางด้านศึกษาเล่าเรียนองค์อุปัชฌาย์อาจารย์องค์ครูบาอาจารย์ของ หลวงพ่อแฉล้มอภิลาโสให้ได้ทำความรู้จักเข้าใจกันอีกขั้นหนึ่ง นะครับวันนี้เราก็ถือว่าเราก็คงจะมานะครับเปิดเกร็ดประวัตินะครับ ให้ได้ทำความรู้จักกันนะครับก็อย่างย่นย่ออย่างพอประมาณ นะครับไม่ได้อย่างพิสดารนะฮะเราก็ไม่ได้ใช้อย่างพิสดาร ว่าเราจะต้องอ่ามี ปาฏิหาริย์มีนู่นนั่นนี่นะฮะตอนนี้ก็ถือว่าท่านยังเป็นนะเป็นกำลังสำคัญนะครับเป็นกำลังสำคัญ นะครับ ในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาของนะฮะของ ตำบลทับไทยนะครับตำบลทับลาดนะครับตำบลทับเสด็จนะครับ ก็คงจะต้องขออนุญาตนะฮะขออนุญาตตัดตอนทนลงแต่เพียงเท่านี้ นะครับแล้วในครั้งคราวหน้าเราจะได้พบเจอเจอกันด้วยเรื่องใดสาระที่เป็นประโยชน์อันใด นะครับก็ขอให้ได้ติดตามการอย่างแยบคายนะครับอย่างมีชั้นเชิงนะฮะนะครับหรืออย่างกว้างขวางหรือจะอย่างเปรียบเทียบ ให้ได้ศึกษาเปรียบเทียบเทียบเคียงเอากับ นะฮะเรื่องราวที่เราจะประกอบนะฮะก็อาจจะสอดแทรกเกร็ดเรื่องอะไรขึ้นมาให้ได้ศึกษาเรียนรู้ทำความเข้าใจกัน นะครับ สุดท้ายนี้คงต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ